สกร.อำเภอดอยหล่อ ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ชุมชน กลุ่มสานดอกจากตอกไม้ไผ่ กลุ่มผู้สูงอายุบ้านใหม่พัฒนา หมู่ที่ สอง ตำบลยางคราม อำเภอดอยหล่อ เพื่อเข้ารับการคัดเลือกและพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนต้นแบบกรมส่งเสริมการเรียนรู้ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับสวัสดีครับ ผมพวันยี่ทลาประธานผู้สูงอายุบ้านใหม่พัฒนาหมู่สอง ทางกลุ่มได้ฝึกอาชีพจากสกรอำเภอดอยหล่อวิชาการสานดอกจากตอกไม้ไผ่
ขอเจริญพรทุกท่านอาตมาภาพพระครูสถาพรพัฒนรังสีเจ้าวาดวัดใหม่พัฒนาเจ้าคณะตำบลยางครามในปัจจุบันนี้ได้มีการจัดตั้งชมรมจักสานโดยเน้นในเรื่องของทางผู้สูงอายุซึ่งได้มารวมตัวกันที่ ศาลาบริเวณหน้าวัดของวัดใหม่พัฒนาในการรวมกลุ่มกันนี้อาตมาภาพก็มีความคิดคือว่าบางครั้งบางท่านก็อยู่บ้านก็อาจจะอยู่คนเดียวก็อาจจะง่อมจะเหงาก็เลยตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อว่าจะได้มารวมตัวกันอู้จากันพูดคุยกันผู้สูงอายุในหมู่บ้านนี้ก็ล้วนแล้วแต่มีพื้นฐานในเรื่องของการจักสานมาก่อนทีนี้เมื่อเล็งหันว่าการจักสานพื้นฐานทั่วไปนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแหวกแนวไปจากเดิมซึ่งก็มีความต้องการว่าน่าจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นทันยุคทันสมัยก็เลยเข้าไปปรึกษาทางสกรอำเภอดอยหล่อและก็สกรตำบลยางครามว่าจะมีวิธีการใดที่จะนำวิชาชีพก็คือเข้าสู่สินค้าแบบใหม่ที่ทันยุคทันสมัยทีนี้ทางสกรเข้ามาแนะนำ เรื่องความรู้วิธีการจักสานสานดอกไม้จากตอกไม้ไผ่ทางชมรมผู้สูงอายุได้จัดทำขึ้นและก็ทางสกรเปิ้นคอย support ในเรื่องของการนำไปประชาสัมพันธ์ก็คือทาง เฟซบุ๊ก ทางชมรมผู้สูงอายุและได้ทำแล้วก็ต่อยอดมาเรื่อยๆทำให้ผลิตภัณฑ์ของทางชมรมผู้สูงอายุนี้ได้พัฒนาขึ้นหลายๆเรื่องหลายๆรูปแบบดีทั้งนั้นก็อาตมาภาพพร้อมด้วยทางชมรมผู้สูงอายุก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณคณะคุณครูจากสกรตำบลยางครามอำเภอดอยหล่อทุกท่าน ที่คอยแนะนำและก็นำสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามานำเสนอแก่ชมรมผู้สูงอายุก็ขออนุโมทนาขอบคุณในคุณงามความดีของทุกๆท่านมาณที่นี้ ขอเจริญพร